สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอครับวันนี้ ต่อจากคลิป ตอนเช้าแล้วก็มาตอนเย็นครับตอนเย็นนี้ฝนจะตกครับ นี่ครับ ที่หลักของพี่ส้มโอเรา วันนี้ไม่ได้เอามาผูกครับเพราะว่าฝนตกมันแฉะก็จะผูกไม่ได้ครับเพราะว่ามันแฉะ เขาจะนอนไม่ได้ครับ นอนได้แต่ว่ามัน เขาต้องเล่นโคลนหนัก เพราะว่ามันมีแต่น้ำขังอยู่ ตอนเช้าไม่ตกมาตกตอนเย็นก็ไม่ได้ผูกก็ว่าจะผูก ไปผูกที่ข้างบนข้างบนติดกับปลานิดหน่อยเป็นที่ของฟานเองครับเป็นที่ตรงนั้นติดกับฟานเป็นที่อยู่นิดหน่อย ก็ตรงนั้นจะไม่แฉะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ ติดกับ ที่เขาปลูกหญ้า เยอะมากตรงนั้นก็ปลูกหญ้า นี่ครับเป็นที่ของพี่สมโอเรา พี่สมหญิงน้องสมหญิงเขาจะอยู่ข้างล่าง นะครับที่อยู่ของนี่ เป็นตอหม้อของเขาอยู่ ยังมีเหล็กอยู่มีโซ่อยู่ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาผูกครับ เพราะว่ามันแฉะ <laughs> ผูกไม่ได้ ก็รอให้เขามากินน้ำตอนเช้า เอามากินน้ำแล้วก็ไปผูกบนป่า นี่ครับ ของพี่สมโอเราก็จะแฉะประมาณนี้ครับ ถ้าฝนตก วันนี้ขนาดฝนตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะน้ำเขาจะขังอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าขังอยู่ขนาดนี้แล้วพี่ส้มโอเราจะชอบมากเพราะว่าเขาชอบเล่นดิน เขาจะเต็มตัวเขาเลยแหละเพราะว่า ถ้าเล่นดินก็ยุงก็กัดไม่เข้า เพราะว่ามัน ติดดินอยู่ต้อง อาบโคลนเยอะๆตรงนี้มันจะดีกว่า อันนี้ก็ไม่ได้เผาไฟครับไม่ได้จุดไฟให้เขาเพราะว่ามันแฉะมันจุดไม่ได้ ฝนเพิ่งเติม เพิ่งเริ่มหยุดสวัสดีค่ะแล้วสมหญิง เสียงดังๆหน่อยแล้ว ทักทาย FC หน่อยขอบคุณค่ะ ตอนเย็นครับนี่ ประมาณ นี่ครับเป็นที่ของสมหญิงเราก็แฉะเหมือนกันครับ แฉะพึ่ง เอาน้ำออกเมื่อกี้ครับ เนี่ย เพิ่งเอาน้ำออกเมื่อกี้ ว่าจะไปผูกที่ข้างบน ถ้าไปผูกติดกันเขาจะร้องอีกตรงข้างบนเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ค่อยอยู่ ชินกับป่า ถ้าไปอยู่ตรงนั้นนะเขาจะร้องทั้งสองเชือกเลย ถ้าแยกอยู่แบบนี้มันคงเขาไม่ร้องครับ ตัวนี้เขาจะไม่ร้องครับน้องสมหญิงจะไม่ร้อง ถ้าไปอยู่ข้างบนป่าเขาจะร้องครับ นี่ครับเป็นที่ของอยู่ของน้องสมโอ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็มันไปผูกที่นู่นมัน ติดป่ามันกลัวเขาร้อง เพราะว่า ตาดึกดึกดื่นดื่นก็ไม่กล้าไปคนเดียวอีก ไม่กล้าไป ก็ประมาณ200 เมตร ถึง300 เมตรครับ ประมาณ300 เมตรติดกับป่าตีนป่า ชายป่าตรงนั้นครับ ตรงที่ น้องพี่สมหญิงก็อยู่ น้องสมหญิงเราอยู่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าฝนไม่ตกตรงนี้เขาก็อาจจะแห้ง แล้วจะหา สายมาใส่ให้เขา บางคนก็บอกว่าทำไมไม่มีลงช้างกับเขาเพราะว่า ไม่มีลงช้างครับมันไม่มีทุนไม่มี ทุนทรัพย์ ไม่มีทุนเลย เพราะว่าผมมานี่ก็มาด้วยแบบไม่มีอะไรเลยครับ ก็ตั้งตัวไม่ได้เลยตั้งตัวไม่ทันครับมันติดกับโควิดเนี่ย แน่แน่ สวัสดีสวย ดังๆหวัดดี FC หน่อย ว่าเขาอยู่แบบนี้แหละว่าน้องสมหญิงก็อยู่แบบนี้ ถ้าฝนไม่ตกเขาก็ไม่แฉะ ขออีกละ ก็ผมมาจากดำเนินครับมาจากดำเนิน เดือนกุมภา เดือนมกราครับมกรามาจาก ดำเนินแล้วก็ไปอยู่หัวหินเดือนหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมานี่ กลับก็ไม่มีค่ารถไม่มีค่ารถ ต้องยืมเขามาอยู่บ้าน ก็มาเจอปัญหาแบบนี้แล้วครับไหนอยากหญ้าไม่มี ที่ผูกก็ไม่มีก็ปัญหาหลายอย่างครับ มาเจอแบบนี้ก็มันไม่เคยอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ก็มันต้อง มันก็ต้อง คิดไปแต่ละวันว่าวันนี้จะทำอะไรไปไหนทำอะไรบ้างมันต้องไปแบบนั้นครับ ทำวันนี้ให้ดีแล้วพรุ่งนี้ค่อยคิดใหม่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของเขา ผมอยากให้มีนักท่องเที่ยวเปิดนักท่องเที่ยวมาอยากให้ไม่มีโควิดเร็วๆ ผมจะได้ไปสู้กับงานต่อ เพราะว่าจะได้มีคุณสมจะได้มีแบบ เงินเดือนแบบมีหญ้ามีอะไรให้เขากินแบบอยู่แบบสบายอยู่แบบไปรับนักท่องเที่ยว มันก็จะได้ผูกอยู่กับ บ้านที่ผมปลูกแบบนี้ ก็จะมีแบบโรงช้างมีอะไรเล็กๆอยู่แบบนั้น ก็จะมี เงินเดือนเขา มาซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขากิน แล้วก็มีฟานก็จะได้มี ตัง ซื้อนู่นซื้อนี่จะได้ใช้หนี้เขา ครับ มันก็สองเชือกครับ พรุ่งนี้จะ ไม่ลงน้ำมูลครับเพราะว่าแฉะมันไปไม่ได้จะเข้าป่าทั้งสองเชือก ก็มันจะแฉะหน่อยครับวันนี้ ก็ต่อจากคลิปตอนเช้าก็จะไม่แฉะผมจะให้ดูที่เขานอนเขากินอยู่ วันนี้ตอนเย็นเขาผมก็จะ ให้ดูที่เขานอนที่เขากิน ตอนที่ เอาไปผูกที่ป่าก็จะประมาณนี้ครับ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่มีลุงช้างเขาก็มันไม่มีเนื้อคนไม่มีทรัพย์ ไม่มีเลย ทุนไม่มีอะไรเลย ดีแล้วมีข้าวกินครับดีแล้วก็มีข้าวกิน ดียังมี ตาลุน มาช่วยให้หญ้า หญ้าเนเปีย เขาก็มาช่วยเป็น ตั้งแต่มาแล้วครับ จนถึง วันนี้ เพราะว่าเขาช่วยมาเรื่อยๆครับผม ก็ต้องไปตัดให้เขาบ้างแล้วก็ตัดมาให้พี่ส้มโอกับน้องสมหญิง2 วันก็ตัดครั้งหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับความเป็นอยู่ของเขาตอนเย็นครับ ก็ ใครอยากช่วย อาหารการกินของพี่สมหญิงกับ น้องส้มโอก็ ติดต่อเบอร์โทรผมมาโดยตรงก็ได้ครับ ผมจะปักเบอร์โทรไว้ข้างล่าง ช่วยเป็นช้างตกงานครับ นี่ตกงานมา4 เดือนเข้า5 เดือนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเพราะก็เป็นกำลังใจให้กับฟานสู้ต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีค่ะเร็วสวัสดี สวัสดีสวัสดีค่ะเร็ว ดังๆ bye bye FC หน่อยบนสูง bye bye บนสูง ขอบคุณมากครับผมสวัสดีค่ะ